น้อง ดูอะไรนี่ข้าตะลอเก็บเห็ดมึงแน่พี่น้องจ๋า เจ้า เป็นหลักเป็น เชอรี่ <laughs> เชอรี่คนรักเป็นนี่ เทื่องวดที่แล้วได้กินสามหน่วย งวดนี้ดูเด้อจ้ะ บ่เห็นอีหลีเด้อจ้ะบ่ได้สังเกตเพราะว่าเพิ่นอยู่หน้าบ้านนี่เอง อ้าวหลุดใส่มือเลยค่ะ เนี่ย เชอรี่ มาเก็บเชอรี่กันพี่น้องจ๋า นี่ เก็บเชอรี่เชอรี่เชอรี่ พี่ ไม่ได้เป็นตัวนี้เด้อจ้ะพี่ พี่ ข้างบนก็มีนี่ ข้างบนก็มีนี่ ต้นต่ำๆเองจ้ะนี่ดิน ต้นเพิ่นจ้ะ ปลูกได้สองสามปีแล้วจ้ะ ปลูกได้สองสามปีแล้ว ต้นเพิ่นเพิ่นก็ยังเป็นดอกเป็นหน่วยเรื่อยๆค่ะหน่วยเนี่ยเขียวๆสีม่วงบ่ค่อยเห็นดอกจ้ะ โอ้ยหย่อนแสง ถ่าย